สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วราอีกแล้วนะคะ กับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาให้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ มาดูกันค่ะอาจารย์ เปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะไพ่ก็บอกว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับที่เลยนะ คุณจะต้องเหนื่อยมากๆเลยนะคะ การเดินทางไม่ว่าจะทำอะไรนะ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องไฟท์มัน เราแบบจะอยู่กับที่แล้วก็รออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหาเราอะไม่ไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานเราก็ต้องแบบวิ่งเข้าใส่นะ ถ้ายิ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นอะไรเราเหมือนเราจะต้องแบบ จะต้องวิ่งเข้าหามัน ถ้าเกิดเรามีลูกค้าอย่างเงี้ยเหมือนเราจะต้องวิ่งเข้าหาลูกค้าวิ่งเข้าชนนะคะ จะต้องเหนื่อยอย่าอยู่นิ่งๆนะคะ จะต้องลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็ไฟท์กับมันนั่นเองนะคะ ถึงจะได้มันสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าไพ่มันบอกว่าคุณน่ะจะไม่ได้อยู่นิ่งเลย คุณจะเหนื่อย ในเดือนกันยาเนี่ย เราจะค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยที่จะต้องสู้มากๆเลยนะ สู้เพื่อให้มันผ่านไปมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าเราจะมีความเหนื่อยแต่คุณเป็นคนเก่งนะ คุณมีความสตรองหรือความแข็งแกร่งเข้มแข็งอยู่ในตัวถ้าเป็นงานประจำก็ยังเช่นเดียวกันนะ ก็คือแบบว่ามันจะคือเราจะมาทำงานเหมือนรูทีนทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ไม่ได้นะ เราจะต้องแบบ บุก จะต้องไฟท์ จะต้องลุกขึ้นมา ชนกับมัน คือจะมาอยู่เฉยๆ แล้วก็ทำให้มันผ่านไปวันๆไม่ได้เลยนะ แต่ว่ามันจะดีในอนาคตนะคะ อาจารย์ก็แนะนำว่าทำเถอะลุยเลย เอาให้เหนื่อยให้พอนะคะ เหนื่อยให้พอ แล้วผลตอบแทนที่ได้มันก็จะคุ้มค่ากันนั่นเองนะคะ แต่คุณอย่างที่บอกไปคุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความเก่งแล้วก็เข้มแข็งนะคะ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันจะสร้างความเครียดนะคะ ในความเข้มแข็ง ในความเหนื่อย ในความมันทำให้เราอดทนไง มันคือความอดทนอ่ะ อืม มันเหมือนกับว่า มันแบบ มันอยู่ในใจอ่ะ มันอยู่ในใจที่แบบ เฮ้ย เราจะต้องผ่านไปให้ได้ มันก็มากดดันตัวเองด้วยนะ ส่วนหนึ่งมันก็เหมือนกับเรามากดดันตัวเองนะคะ ทีนี้มันก็เลย ก่อให้เกิดความเครียด ความทุกข์ ความวิตกกังวล แล้วความทุกข์วิตกกังวลเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะตื่นหรือเราจะหลับ เราจะคิดตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันจะผ่านไปได้ไหม เรื่องของการเงินก็มีการแบบ เปลี่ยนแปลง มีการใช้จ่ายออกไปนะคะ มีการใช้จ่ายออกไป โดยเฉพาะอะไรที่มันไม่คาดคิด ไม่คาดฝันนะคะ จะแนะนำนะคะ ถ้าไพ่ที่ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ไพ่ที่ลักษณะแบบนี้นะคะ การเงินเนี่ยมันไม่มั่นคงนะคะ การเงินไม่มั่นคงด้วยนะคะ แล้วก็มันยังแบบเหมือน มันยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันยังไม่ได้เป็นเงินก้อน มันยังไม่ได้มีรายได้อะไรที่แบบเหมือนกับว่า เอ่อ จะทำให้เราแบบ เอ่อ เก็บได้เป็นกอบเป็นกำ อาจารย์ก็ต้องแนะนำต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย อะไรที่มันฟุ่มเฟือยนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นพักไว้ก่อนนะคะ บางทีเพราะบางอย่างเนี่ยเราเหมือนเรามีแพลนไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องซื้อ จะต้องใช้ จะต้อง เอ่อ จะต้องจอง จะต้องนั่นนี่ ก็เลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าลักษณะของไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่า มันยังไม่ค่อยการเงินนะคะ มันยัง มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันยังไม่ค่อยเสถียรภาพนะ มันยังแบบมีขึ้นขึ้นลงลง แล้วมันก็ยังมีอะไรที่จะต้องใช้จ่ายออกไป อย่างแบบ อย่างไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะมันมีลักษณะของเข้ามือขวาออกมือซ้าย มือซ้ายออกมือขวา ยังมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะมีความทุกข์ความเครียดเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะไพ่บอกแล้วว่าเราเป็นคนแบบ ยิ่งเป็นคนแบบ ไม่ยอมแพ้ด้วย ค่อนข้างแกร่งมากๆนะ คือใจไม่ยอมแพ้เลย อะไรอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาแบบ ก็จะสู้ ก็จะแบบไม่ไม่ถอยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะสร้างความกดดันและความเครียดให้กับตัวเองนะคะ จันก็เตือนไปเนาะ ก็ขอให้ คลายความกังวล แล้วก็ความทุกข์ความเครียดหรืออะไรแบบนี้ออกไปบ้างนะคะ ก็ขอให้ คลิปนี้นะคะ หรืออาจารย์วรานะคะ เป็น เป็นคนที่แบบนำพาพลังบวกหรือพลังใจกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ จะได้มีแรงนะคะ ในการที่จะสู้ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นธุรกิจนะคะ ก็เริ่มที่จะมีความมั่นคงหรือว่าเริ่มที่จะเห็นอะไรดีๆขึ้นนะคะ ก็คือว่ามันแสดงว่ามันเห็นละในเดือนกันยายนเนี่ยว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำหรือสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่ากำลังเริ่มแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่มันบอกว่าเราเราไฟมากเราเหนื่อยมากเนี่ยมันกำลังจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่ากำลังดีนะคะ ก็คือว่ามันจะได้มันจะได้มีความมั่นคงหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็ดีนะคะเรามันเริ่มแบบว่าเริ่มมั่นคงเริ่มดีนะคะ แสดงว่าเรื่องของการการงานเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาในเดือนกันยายนนะคะ ก็คือการงานเนี่ยส่งผลนะคะ หรือว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดีแล้วก็มั่นคงนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับ เทคโนโลยีนะคะ การออนไลน์ ออนไลน์ เทคโนโลยีนะคะ สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ การต่างประเทศ อะไรพวกนี้อินเทอร์เน็ตนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบว่าให้ไปทางแนวทางแนวนั้นนะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้น และกำลังจะเริ่มต้นนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาโดยรวมของหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะ แล้วไพ่ สรุปออกมาก็ดีด้วยนะคะ สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราทำนะคะ มันไม่ได้มีอย่างเดียวอะเราคิดอยากจะทำหลายๆอย่าง อยากจะมีรายได้หลายทาง อยากจะทำนั่น อยากจะทำนี่นะคะ มีความคิดต่อยอดพัฒนาตัวเองตลอดนะคะ สิ่งที่มีอยู่ก็อยากจะทำอะไรยังไงให้มันดีขึ้น สิ่งที่ อยากจะทำคือมีทำแล้วหนึ่งอย่างแล้วก็อยากจะทำอย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่อยากจะทำอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะก็ ลองลุยดูนะคะเพราะว่ามันเป็นเดือนที่มีความเหนื่อยอยู่แล้วแล้วเราไฟอยู่แล้วอารมณ์มันอยากแบบไฟอยู่แล้วนะไอ้ความเครียดที่ตกกังวลเนี้ยนะคะก็อยากให้คลายลงไปนะคะแล้วหันเอา เวลาตรงนั้นหรือความคิดตรงนั้นมาลุยดีกว่านะคะพอลุยแล้วอะไรแล้วนะคะ ผลตอบแทนดีแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีแล้วนะอาจารย์ก็ขอให้คำทำนายเนี้ยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งต่อพลังงานบวกๆไปให้ทุกท่านเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะก็ยัง ไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเตือนมากนักนะคะจะมีก็แต่ลักษณะที่บางทีเราอาจจะแบบว่าเหมือนทำอะไรหรือว่าพูดอะไรไปโดยที่เราไม่ได้คิด เผลอพูดหรืออะไรที่แบบ ทำให้ไม่ได้คิดถึงฝ่ายตรงข้ามอะว่าฝ่ายตรงข้ามอะจะจะรู้สึกยังไงบางทีอะเขาก็แบบอาจจะรู้สึกนอยๆไปบ้างนะคะก็เอ่อ คือแต่เราไม่ได้คิดอะไรไงบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้คือเรารู้สึกว่าเราอะ เก่งกว่าอ่าหรือว่ามีความรู้มากกว่าหรือว่าอะไรเราก็ต้องเป็นคนแบบดูแลจัดการบริหารอย่างเดียวเลยเราก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เลยจะมีช็อตที่เราสวนออกไป หรือว่าเราพูดออกไปหรือว่าเราโต้ตอบไปหรือว่าเราทำอะไรออกไปนะคะทำให้คู่ของเราเนี่ย รู้สึกนอยๆได้รู้สึก รู้สึกแย่รู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้ เกิดขึ้นได้นะคะ ก็จะมีอารมณ์แค่ประมาณนี้เองนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนก็เช่นเดียวกันนะก็คือมีแฟนมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะอารมณ์แบบนี้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรง นะคะก็แค่โอเคถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่า อืมคิดก่อนพูดเนาะบางทีแบบว่าเออแบบคนฟังอ่ะเขาอาจจะแบบว่า <laughs> รู้สึกไม่ดีได้นะคะก็อาจารย์ก็แนะนำว่าอืมเวลาพูดอะไรหรือทำอะไรนะคะก็ถนอมน้ำใจนะคะฝั่งตรงข้ามบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ไพ่ก็ยังบ่งบอกว่า ยังแค่ดูดูกันไปนะก็คืออาจจะมีคนที่ดูคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะยังอยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือเอ่อ ไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีมีแฟนนะตอนนี้ก็ได้ คล้ายๆแบบนั้นนะก็คือว่ายังไงก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะยังไงทุกวันนี้คือฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วฉันก็ทำทำอะไรด้วยตัวเองอยู่แล้วฉันก็ทำนั่นทำนี่ไปไหนมาไหนคนเดียวแบบทำงานหาเงินหรืออะไรเงี้ยคือสามารถที่จะยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้อยู่แล้วอะไรประมาณในเรื่องของคู่ก็เลยว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ บางทีที่คบกันอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่าก็คบกันไปก่อนยังไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบจะคิดถึงอนาคตอะไรมากนักก็คือว่าคบกันไปก่อนดูใจกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักก็ยังมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าอาจารย์ทำนายนะคะ ก็คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัส ทั้งหมดนะคะ ซึ่งไม่ได้มีลักษณะของการดูดวงส่วนตัวเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพูดในมุมกว้างของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ถ้าเป็นแฟนกันนะคะ ยังไม่ได้ แต่งงานหรือยังไม่ได้เป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ป้องกันนะ เพราะว่ามันมีลักษณะของอะไรที่แบบว่ามาโดยไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดคิดนะคะ ในเรื่องของบุตรนั่นเองค่ะ <laughs> ถ้ายังไม่อยากมีนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ ก็ขอให้ป้องกันนะคะ ถ้ายังเป็นแฟนกันอยู่อะไรกันอยู่นะ ก็มีโอกาสที่จะมาโดยไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ อยากจะมีอยู่แล้วนะคะ อยากจะมีบุตรอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีโอกาสที่จะมีบุตรโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่ามาโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ก็หวังว่า คำทำนายของอาจารย์นะคะ จะส่งผลนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ มีพลัง มีกำลังใจนะคะ ที่จะสู้ต่อไปนะคะ ในเรื่องที่ดีนะคะ ก็ขอให้นำเอาไปเป็นพลังบวกนะคะ แล้วก็เอาไปทำตามนะคะ เอาไปเป็นกำลังใจแล้วก็ฮึดขึ้นมาสู้กับมันนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็ขอให้เอามาป้องกันนะคะ เอามาปรับปรุง เอามาแก้ไขนั่นเองนะคะ ชีวิตของเรานะคะ จะได้ดำเนินชีวิตไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงอาจารย์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย